รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศโอมาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านและโอมาน ได้หารือถึงแนวทางการขยายความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกด้านที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจและการค้า ในการพบปะประชุมครั้งนี้ ได้มีการหารือและแลกเปลี่ยนพัฒนาการในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับประเด็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาของระบอบไซออนิสต์ และการปลูกปั่นสงครามและอาชญากรรมต่อเลบานอนและประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน ได้แสดงความชื่นชมต่อความพยายามและความคิดริเริ่มของโอมานในประเด็นนิวเคลียร์ของอิหร่าน และได้อธิบายถึงพัฒนาการล่าสุดในด้านนี้ เครดิต ข่าวโลกที่3 จัดทำโดย Nur News